ทุกคนฟังแต่กันเด้อ ตาเพ่งหางดองสองเมาดิปล่อยกับพวกเราดิติดเองมาแรงมียังไงพอเอา มียังไงพอเอา มียังไงพ่อ
ไป ไปกดไฮดรอลิกรอ เฮ้ยเฮ้ย
แม่อมรรัตน์แม่อมรรัตน์จากอุบลนะคะ อย่าบ้าหน้าผมพี่น้อง สอนเกือบแม่ มันเข้ากันน้ำชุด เห็นบ่ แต่ตอนบ่ เออ จัดแม่ผู้จัดการมาเดียวจัดให้ร้านจากชุดแม่ เออ เรื่องไหนมาละเอียงก็ว่าไปตัว
เอา
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า
โอ้ย
หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า
ตายเอา
แต่กี้
วันนี้ส่งลูกสาวค่ะ
หล้าเป็นเด็กน้อยห น้าร้านแม่
ไปสุดสวยแถวมาเนี่ย
อยู่สวน ช่วยแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหากินตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัด บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตขึ้นมาจะเฮ็ดจั่งใด
สุดสวยแถววะ
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า
แม่ปอแกงหนู
อยากจับไมค์ร้องเพลงอยู่บนเวทีหมอลำแหน่
<laughs>
แต่แล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงก็เลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน
เออเป็นสาวใช่ไหมแม่ใหญ่อย่าง
เพื่อที่จะหลังเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่
แล้ว
เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ตาม
สวยชุดก็สวยแต่งหน้าก็สวยทำผมก็สวยวันนี้ ทำผมเข้ากับนางวันนี้นะ
พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้าบ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
เออ มื่อนี้ไปอ้อนแม่เพิ่นได้มื่อนี้ อ้อนขอเพลงอยากร้องเพลงนี้ เพิ่นว่ามื่อนี้เสียงไม้มวนเพิ่นก็เลยอยากเพิ่มเพลงไปอ้อนแม่ปอเพิ่นจะร้อง
กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เอิ้นฮักนางเอกหน่อย ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังๆต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ
สีฟ้าก็ได้
<laughs> สวัสดี สวัสดี น้องจะออกมาสวัสดี สวัสดีค่ะ
บอกลูก
อ่าวันนี้มีวันนี้ก็ได้มาส่งน้องนะคะ ขอบคุณครูปอนะคะ ที่ถือคลิปให้ช่วงแรกนะคะ นี่แหละถ้ากามีเวลาว่างกากระทายน้องค่ะ เพราะว่ากาขึ้นเพลงอันศรีสะเกษเนาะก็เลยมันบ่มีเวลาว่างครูปอล้างมือแล้วค่ะว่างแน่บ่ว่างแน่แล้วก็มาจับกล่องให้วันนี้ขอบคุณครูปอนะคะเมื่อนี้ลูกสาวก็มาอ่อนแม่เพิ่นว่าเมื่อนี้ขอเพิ่มเพลงแน่ แบบว่าเสียงไม้มันม่วนเพิ่นว่าโอเคจัดให้ เพราะว่าวันนี้นางไม่ได้ขึ้นฉากนะคะพรุ่งนี้มีถ่ายพรีเซนเตอร์กับพ่อโจนะครับ พรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะพรุ่งนี้ปล่อยเพลงบอสโจนะคะ ฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอให้ติดหนึ่งวันแรงนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย